อ่ะนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ เอ่อ <coughs> ก็มีคนถามมานะครับว่า อ่า ไล่ทีละคำถามแล้วกันนะครับ นักเรียนนายสิบทหารบกออกวิชาอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ตาม pattern นะครับ แต่ก่อนนี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ รับ ไป test แต่ test ร่างกายก่อนนะครับ test ร่างกายก่อนเนี่ย test ร่างกายก่อน แต่ว่าอันนี้ อ่า เมื่อสองประมาณสองปีที่แล้วนะครับ test ร่างกายก่อน แต่ปีนี้ก็ มีปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้นะครับ <coughs> ก็กลับมาเหมือนเดิมก็ เอาวิชาการก่อนเนาะเอาวิชาการก่อนนะครับ วิชาที่สอบเนี่ย นะครับ ก็จะมี คณิตศาสตร์ปกตินะครับ คณิตศาสตร์เนื้อหามต้นมปลายนะครับ ฟิสิกส์นะครับฟิสิกส์ แรงการเคลื่อนที่นะครับ การเลี้ยวเบนแสงคลื่นอะไรต่างๆนะครับนะ ก็เคมีเคมีการดุลสมการนะครับ พันธะ พันธะเคมีต่างๆนะครับ ionization นะพวก half life นะครับ พวกไอโซโทปไอโซโทนไอโซบาร์ประมาณนี้นะครับ จุดเดือดจุดเยือกแข็ง นะครับ แล้วก็มีชีวะชีวะพี่ไม่ค่อยแน่ใจว่าลึกประมาณไหนนะครับ มีนิดนึงนะครับอาจจะเป็นพวก สัตว์พวกเซลล์พวกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มา สังคมนะครับ สังคมก็ ปกติทั่วไปนะครับ จริยธรรมอะไรพวกนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็น่าจะมีตัว เอเปก เข้ามาร่วมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเศรษฐกิจพอเพียงอาเซียนมาแน่ๆนะครับ ยังไงก็ต้องออกเศรษฐกิจพอเพียงอาเซียนนะครับ ศาสตร์พระราชานี่แน่นอนนะครับ การเมืองการทหารนะอาจจะมีพวกสองสี่เจ็ดห้า การทหาร อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ เพิ่มเข้าเพิ่มเข้ามาเมื่อใช้เมื่อปีล่าสุดก็ใช้ตัว เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ที นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ ภาษาอังกฤษภาษาไทยนี่ก็ pattern ปกตินะครับ นี่ก็เป็น วิชาที่ใช้ออกนะครับ ก็ เผื่อนะครับ เผื่อไว้เผื่อใครไม่รู้นะครับ ว่ามันออกอะไรบ้างนะครับ จะได้เป็น แนวทางในการอ่านหนังสือนะครับ โอเคเนาะปีนี้ก็สมัครก็เร่งสมัครนะครับธันวานี่ก็ต้องควรจะสมัครให้เรียบร้อยนะครับ แล้วจะสอบวันที่ สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะนะครับ อันนี้ก็คือวิชาที่สอบนะ เอามาแจ้งข่าวกันนะครับ โอเค ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิป สนใจข้อสอบสนใจติวก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ กินกาแฟก่อน บาย